วันนี้นอนดึกอะสมองไม่ค่อยแล่น
พร้อมไหมคะ 5 4 3 2อ่ะเต้ครับวันนี้มาร่วมงานค่ะเป็นไงบ้างคะ
ครับผมก็วันนี้มีความสุขมากๆครับเป็นยิ่งเป็นช่วงคริสต์มาสนะครับก็พอเรามาได้เจอคนที่เขามารอเจอเราอย่างแบบยิ้มแย้มอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเออก็เป็นคริสต์มาสที่สมบูรณ์สำหรับเราแล้วครับดีใจมากๆใช่วันนี้งานก็คือ
อืม เดี๋ยวนี้มัน มีกิจกรรมมากมายเลยวันนี้มาร่วม
Robinson Lifestyle Magical Celebration The Carnival Dream ครับผมก็ให้ความสุขเหมือนรอบตัวเรา
เจอแฟนวันนี้เป็นไงบ้างคะ
นี่ท่องชื่อเมื่อกี้มาทั้งวัน
<laughs>
เอาออนได้ไหมเมื่อกี้
แต่เป๊ะอยู่นะ
เอา
เป๊ะเลยเหรอ เจอแฟนวันนี้เป็นไงบ้างคะให้การต้อนรับดีมาก
ใช่ดีใจมากคือแบบ
อืม
ก็ช่วงนี้เราก็อาจจะแบบออกงานบ่อยแต่ทุกคนก็ยังมาหาเราอย่างนี้เราก็รู้สึกเอออบอุ่นมากๆเลยครับ
อืม อืมยังไงวันนี้มีแบบว่าบูธหลายๆกิจกรรมเลยให้แฟนๆได้ถ่ายรูปด้วย
ดีใจมาก ใช่ก็มีแบบเฮ้ยมีแบบมันเป็น feel carnival จริงๆก็คือแบบเป็นห้างที่เรามาช้อปปิ้งมากินข้าวแล้วก็มาเล่นกิจกรรมในช่วงเทศกาลแบบนี้ผมว่ามันก็ทำให้วันดีๆเทศกาลสมบูรณ์แล้วครับ
อืมงานตั้งแต่วันนี้จนถึงวันไหนตอน
วันที่ 2 มกราคมครับก็ถ้าใครไม่ได้ออกต่างจังหวัดหรือไม่ได้ไปต่างประเทศนะครับก็มาชิลๆมาสนุกกันที่นี่ได้ครับผม
เออ อืมอ่ะโอเคเนาะ
ไปกันหมด
อ่ะถาม
ไม่ไปกับเขาไม่นี่ไงจะไปกรีด GOT7 ไง
มาร์คต้วนมาร์คต้วนมาร์คต้วนอ่า
อ๋อพี่มาร์คต้วน
ที่ผ่านมา
พี่มาร์คต้วนเขาเป็นพี่เนอะพี่น้องมาร์คต้วนครับ
เออเป็นไงบ้างครับ
เป็นไงบ้างคะ
มันทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเพราะไม่เราก็ ใจหนึ่งก็เกรงใจแต่ก็อยากถ่ายรูปด้วยไงก็เลยมันทุกอย่างมันต้องเกิดขึ้นเร็วมากเลย
เออเออ เออ
ถ่ายรูปคือมันแบบเร็วก็เลยไม่ทันได้หาแสงหาอะไรก็เลย
เออ
มือถือเงามือถือก็บังหน้าพี่น้องมาร์คทางหน้าตัวเองก็งงงไปหมดคือแบบมันเร็วมากครับ
เออ
ใช่เพราะเขาคงแบบเหมือนมีคนขอถ่ายรูปเขาเยอะแล้วก็แบบเอออยากให้มันเร็วๆจะได้ไม่
ได้ มีโอกาสคุยสักเล็กน้อยไหมครับเต
อะไรนะ
คุยกับเขาหรือว่าแบบไม่กล้าแบบ say hi ทักทายอะไรอย่างเงี้ย
ได้มีคุยกับเขาบ้างไหมคะ
เพราะว่าพี่ใหม่ดาวิเขาคุยกับเขาแล้วมา
เออ
ไม่จริงเหรอ
ร์คบอกว่าร้อน
อะไรนะครับ
เออใหม่ดาวิได้คุยไงแล้วเขาบอกว่า
คุณมา
อ๋อเออเพราะ
ร้อนเขายังไม่ชินกับอากาศบ้านเรา
อ๋อเพราะผมเดินเข้าไปตอนที่คนขอถ่ายรูปเขาเยอะๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออไม่ได้แบบคุยอะไรพิเศษ
เออ
นาทีนั้นคือมันพูดไม่ออกหรือว่ายังไงคะ
มันเอาถ่ายรูปให้เสร็จก่อนเลย
แล้วรูปก็ใช้ได้แค่รูปเดียวป่ะครับ
<laughs> มีรูปเดียวครับผม
รัวไปกี่รูปรัวไปกี่รูปครับ
รูปไปสองรูปใช้ได้หนึ่งรูป
เออ เป็นไงบ้างเตแบบ
จริงๆตัวเราเองติดตามผลงานเขาอยู่แล้วไหม
<laughs> อ่าคือแบบอาจจะไม่ได้เป็นแบบแฟนพันธุ์แท้อะไรเงี้ยแต่คือเคยเห็นพี่มาร์คอยู่แล้วอะไรเงี้ยในพวกใน Twitter เราเล่น Twitter บ่อยก็จะเห็นแบบ แบบชื่ออะไรนะ พี่มาร์คมี GOT7 วง GOT7 ใช่ไหมครับมีพี่มาร์คแบมแบม พี่แบมแบมพี่น้องแบมแบม
เออ
พี่แจ็คสัน พี่ ยุกยอมพี่ยุกใช่ปะใช่พี่ยุกยอม
คนนั้นแหละในวงนั่นแหละ
เออ
ใช่ก็คือเราจะเห็นแบบพี่
เออนั่นแหละ
เห็น member ของวง GOT7 บ่อยอยู่แล้วใน Twitter เพราะเราเป็นชาวเน็ตคนหนึ่งเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม
ก็พอเราเห็นตัวจริงเราก็ feel ติ่งกันเนอะ
เออก็สักนิดนึง
เออ
เออใช่
แฟนๆก็อิจฉาเหมือนกันนะครับได้กระทบไหล่ขนาดนั้นแล้วก็ได้ถ่ายรูป ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมครับก็ลงให้อิจฉานี่แหละ
เ
เออ
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นขอโทษนะครับอย่าว่าผม
ออ โดนแล้วน่ะดึงเราเล่น
ก็เลยสวม
อย่าว่าผม
ก็เลยสวมบทเป็นติ่งเลยหนึ่งคนใช่
เป็นสิ่งแฟนคลับ
เลยเป็น
ไหมคะ
ครับก็ครั้งหนึ่งในชีวิตอาใช้คำนี้ก็ได้ถ่ายรูปกับพี่มาร์คที่จริงเคยเจอพี่เขาพี่น้องมาเขาครั้งหนึ่งแล้วแต่ว่าไม่ได้ถ่ายรูปเคยถ่ายงานที่สตูดิโอเดียวกันแต่แบบตอนนั้นมันก็แบบ
อากาเซ่ไปเลย
มันเร็วไงก็เลยไม่ได้ขอเขาถ่ายอะไรเงี้ย
แอบกลัวความโก๊ะของเรามันหลุดลง
ไม่มีก็เลยไม่ได้กลัว
ไม่มีใช่ไหม
ครับ
กลัวกลัวหายนะ
เราได้
lover มันจะเกิดขึ้นตรงนั้นไหมคะ
แค่เนี่ยแหละแค่หันคือทิศทางมันอยู่แค่สองทิศทิศที่แสงไม่ย้อนกับที่แสงย้อนแล้วเราก็เลือกถ่ายที่แสงย้อนนี่แค่นี้ก็ตอบอะไรได้หลายๆอย่างเลย
เอออันนั้นก็คือหายนะ lover เหมือนกัน
ครับ
แต่ก็ได้รูปที่ดีที่สุดมา
ใช่ครับ
แฟนๆแบบคอมเมนต์ยังไงบ้างคะ
ก็
อิจฉาตาร้อนกันใหญ่เลย
ให้เอามาใช้เป็น profile picture
จริงๆเราไม่ได้แนะนำตัวให้เขารู้จักเลยว่าเอ้ยเราก็เป็น
ไม่ได้แนะนำตัวไม่ได้พูดสักแอะเลยครับพูดแบบ
มีชื่อเสียงในเมืองไทย
แล้วก็เดินไปเลยเกรงใจอ่ะ
เออจริงๆความจริงมัน complete หรือยังว่าแบบเฮ้ยเราได้ถ่ายแล้วอะไรเงี้ย
มันก็ดีใจได้ถ่ายรูป
ครับ
ครับผม
นี่น้องเตครับพี่ขออนุญาตถามช่วงนี้แบบว่าเหมือน
เออ
แบบช่วงแบบเห็นชอบแบบที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยมีการตัดพ้อผ่านทวิตเตอร์มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราป่ะครับ
ผมเหรอ
เออแบบ
ใช่
มีอะไรนะ
ก่อนหน้าเนี้ยตัดพ้ออะไรอย่างเงี้ยก็
ไม่มีตัดพ้อผมมีตัดพ้อด้วยเหรอ
หมายถึงว่าหลังก่อนมาหลังที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย
เคยเคยเคย
เคย
เคยมีแบบอ๋อ
ผมเหรอ
เออ
เออแบบ
ตัดพ้อเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
ลงข้อความอะไรอย่างเงี้ยเศร้าๆอะไรอย่างเงี้ย
ในทวิตอย่างเงี้ย
มีด้วยเหรอ
มี
ไม่มี
เอาเหรอ
มี ไม่มีหรอกส่วนใหญ่ผมก็ ส่วนใหญ่ถ้าจะทวีตอะไรผมจะค่อนข้างคิด
อืม
ดีแล้วส่วนใหญ่นะก็ว่าเราจะแบบว่าเราจะสื่อสารอะไรส่วนใหญ่ไม่ถ้าอยู่ในอารมณ์ที่เศร้ามากๆหรืออะไรเงี้ยผมจะไม่ค่อยทวีตคือจะส่วนใหญ่จะต้องคิดตกตะกอนสักวันสองวันก่อนแล้วค่อยพิมพ์ข้อความออกไปอะไรเงี้ย
อืม
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นแบบเหมือนอันที่ มันอาจจะหมายถึงเรื่องคนอื่นเรื่องอะไรก็ได้ก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับตัวเองคือไม่มีเรื่องอะไรเศร้านะครับปกติดี
เออแต่ยืนยันว่าเวลาแบบทวีตก็คือไม่อาจจะแบบที่แบบดราม่าอาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องตัวเองเลยอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่มี ปกติดีครับชีวิตปกติดีมีด้วยเหรออันไหน
ไม่รู้เห็นมีคนบอกมา
ไม่มีเลยครับ
จริงๆการจะทวิตแต่ละครั้งเราก็ต้องไตร่ตรอง
ใช่เพราะว่ามันคือคำพูดเรา มันก็เหมือนคำพูดนะที่เราเอาออกไปแล้วเราก็มันก็เอาแบบคืนมาไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องคิดให้ดียิ่งเรามีคนแบบติดตามเยอะอย่างเงี้ย
อืม
เพราะบางทีอย่างข้อมูลอะไรที่เราจะออกไปเงี้ยถ้าเราแบบไม่มั่นใจจริงก็เดี๋ยวนี้ก็จะเริ่มระวังตัวมากขึ้นเยอะอะไรเงี้ย
แต่จริงๆแล้ว
อืม
เราเคยเจอเหตุการณ์แบบ feedback ไม่ดีใช่ไหมครับหรือว่ายังไงเลย
มันมีอยู่แล้วนะครับการเล่นโซเชียลมันต้องเจอทั้งคือมันก็เหมือนเป็นไดอารี่เราที่เราไปแขวนอยู่ที่ public อะใครจะมาเขียนคอมเมนต์อะไรเราก็ได้เพราะฉะนั้นก็มันก็ต้องเจออยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องยอมรับสิ่งนี้ให้ได้
เราค่อนข้าง
มันกลายเป็นว่าเรากลายเป็นว่าให้เราระวังในการโพสต์อะไรอย่างเงี้ยมากขึ้น
ใช่ครับ
อืม เราค่อนข้างที่จะเสพติด
จริงๆใครๆก็เหมือนถึงว่าไม่จำเป็นต้องเป็นผมหรือใครๆทุกคนก็ควรจะระวังอยู่แล้วแต่แค่อาจจะเราอาจจะต้องระวังพิเศษไงเพราะเราก็มีคนเห็นเยอะอะไรเงี้ย
อืมมันมีบ้างไหมกับการที่แบบว่าเราเสพโซเชียลเยอะๆแล้วทำให้เราแบบว่านอยมากๆอย่างเงี้ยเพราะว่าดาราหลายคนเขาก็มีเวลาเจอคอมเมนต์ลบๆอย่างเงี้ยค่ะนิวเต
ก็ คงเป็นช่วงแรกๆแหละเหมือนแบบผมว่าคนที่อยู่มาสักพักมันก็คงเขาเรียกว่าเริ่มปรับตัวได้เองอะอาจจะไม่ใช่คำว่าชินก็คือปรับตัวแล้วก็ยอมรับว่ามันเราต้องเจออย่างนี้เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะเราไม่สามารถ
อืม อืม แสดง
control ทุกคนให้มาแสดงออกในสิ่งที่เราคิดว่าถูกต้องได้อะไรเงี้ย
อืมแสดงว่าก่อนหน้านี้ตอนเข้าวงการแรกๆมี นอยกับคอมเมนต์อยู่แล้ว
ก็มีบ้างอยู่แล้ว
อืมอืมเราค่อนข้างที่จะแบบว่าซีเรียสกับตรงนี้ขนาดไหนครับเต
ตอนแรกก็ซีเรียสมากเพราะเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครแบบเหมือนแบบมาเข้าใจผิดหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่หลังๆอะผมรู้สึกว่าก็อย่างที่บอกไปเราไม่สามารถบังคับให้ใครเข้าใจในสิ่งที่ เราคิดว่าถูกต้องได้สิ่งที่เราคิดว่าถูกต้องก็อาจจะไม่เหมือนเขาก็ได้เพราะฉะนั้น
อืม
มันก็ต้องมันเป็นสัจธรรมเราไม่สามารถไป control กับความคิดใครได้
เคยมีคิดไหมว่าอยาก social detox อย่างเงี้ยแบบว่าพอแบบเจอคอมเมนต์ลบไปไม่อยากจะไปเล่นอย่างเงี้ยค่ะห่างไปเลยอย่างเงี้ย
ก็ หมูว่าเรารู้ตัวเองว่าถ้ามันไม่ไหวเราก็แค่เราไม่ต้องไปฝืนแค่นั้นเองเราอยากเล่นเราก็เล่นเราไม่อยากเล่นเราก็ไม่เล่นแค่นั้นเองไม่ได้
อืม
plan ว่าจะต้องทำอะไรเลยแต่ว่าถ้าช่วงไหนเรารู้สึกว่ามันเริ่มไม่ดีแล้วเราก็ ตัวเราเองจะรับรู้เองแล้วเราก็จะแบบเหมือนเราจะรู้จุดประมาณจุดพอดีของเราอยู่แล้วในการใช้งานโซเชียล
อืมอ่ะแสดงว่าเรามีภูมิต้านทานในตรงนี้มากพอ
ถือว่ามีแล้วกันมีประมาณนึงครับ
อ่าโอเคไหมโอเคครับเฮ้ยมันจะเอาเรื่องนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่เอาไม่เป็นไรมันไม่ได้โปรเตไงตอนนี้มันไม่เป็นไร
คุณนิวเขาเป็นไงบ้างคะตอนนี้
ครับ
ตั้งแต่โดนไอ้ paper shoot ยังไง
ก็ตอนนี้ยังไม่ลืมตาเลยครับ
เอาดีๆเถอะ
ก็หลับอยู่ไงไม่ตื่น <laughs> ไม่เป็นอะไรเขาไม่เป็นไรตั้งแต่วันนั้นแล้วก็คือเหมือนแบบมันนิดหน่อยคือเข้าไปในตานิดหน่อยเฉยๆแล้วก็เอาออกก็
<laughs> อืม
เต้มองกลางลูกอย่าไปมอง
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรแล้ว
อืมแต่ไม่ได้มีอะไรที่มันรุนแรงขนาดนั้นใช่ไหมคะ
ไม่มีครับผม
อืมเราเป็นห่วงเพื่อนไหม แบบรุ่นด้วยกัน
ก็ต้องเป็นห่วงอย่างก็เห็นเพื่อนมีอะไรเข้าเนื้อมันก็ อันตรายอ่ะหมายถึงว่า
อืม
ใช่
แต่เขาได้แบบบอกเราไหมแบบตอนที่เขาเจอหรือว่าเราเห็นข่าวอะไรเงี้ยเราก็เลยไปแสดงความเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยแบบเข้าไปทัก
คืออะไรฮะ
เราอยู่ในเหตุการณ์ด้วยป่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
อยู่ในเหตุการณ์
ตอนนั้น อ๋อเลยเหรอ
ครับ
แต่เราไม่โดนใช่ปะ
อืม
ไม่โดนครับ
โอเคตอนนี้ก็ไม่หายห่วงแล้วเนาะ
โอเค
โอเค
โอเคครับคุณเตขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไม่
เตมันบอกว่ามันนอนน้อย